Ay, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึง Mobile Suit Build Strike Cosmos นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น Mobile Suit ห้าดาวนะครับผมที่ยืนอยู่แนวหลังนะประเภทก่อกวนนั่นเองนะครับความถนัดภูมิประเทศนะตัวนี้ก็คือบนอวกาศและบนพื้นดินนะได้รับโบนัสนะครับส่วนน้ำเนี่ยจะสูญเสียค่า status นั่นเองนะ ต่อมาเรามาดูค่า status กันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเริ่มต้นเลยนะ เอช พี นะครับจะอยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน นะครับผมโจมตี beam เก้าร้อย โจมตีวัตถุ หกร้อย ป้องกัน beam หนึ่งพันแปดร้อย ป้องกันวัตถุ หนึ่งพันแปดร้อย Critical Damage หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะ แม่นยำ สองร้อยสี่สิบ หลบหลีก สามร้อยเก้าสิบสี่ ว่องไว ห้าร้อยยี่สิบเก้า และฟื้นฟู เอ็น สามร้อยสี่สิบสี่ ครับ จากค่า status นี้นะ อันนี้ค่อนข้างชัดเจนเลยว่าเป็น Mobile Suit สายก่อกวนที่ไม่สามารถทำ damage ได้ใน status นะครับ แต่ว่ามีจุดสังเกตอยู่จุดหนึ่งนะครับ ก็คือว่า critical เนี่ยเขาอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม อันนี้มีความเป็นไปได้นะว่าถ้าเขาได้รับ buff นะครับจาก critical นะครับผม อันนี้มีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะทำ damage ได้ก็ได้นะในอนาคตนะครับผม ส่วนเรื่องของการป้องกันนะครับ ตรงนี้ก็ทำไว้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ทั้งสองค่าเลยนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของ ความแม่นยำนะครับ อันนี้ใช้ได้เลยหลบหลีกก็โอเคนะครับ แต่ความว่องไวนี่อืมสูงนะครับ สูงเลย ส่วนฟื้นฟู อี เอ็น นะครับ สามร้อยสิบสี่ อันนี้คิดว่าผู้เล่นน่าจะต้องไปปรับกันเพิ่มอีกสักหน่อยนะครับ ต่อมาเรามาดูค่า skill ของเจ้า Build Strike Cosmos กันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เริ่มแรกเลย skill ธรรมดาที่หนึ่งนะครับ เป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้นั่นเองนะ ชื่อว่า Absorb Shield นะครับ ขณะเริ่มต่อสู้นะครับผมศัตรูทุกตัวนะคำนี้ก็คือเป็นสถานะเสกนะครับผมจะมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่จะลดพลังโจมตีลำแสง beam และก็ลดพลังโจมตีธาตุวัตถุนะครับ อัตราในการลดเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับผมก็จะเป็นระยะเวลา สิบสอง วิด้วยกันนะตรงนี้นะครับผมต่อมาตัวเองนะครับจะมีการติดสถานะป้องกันสภาวะลดค่าพลังด้วยนะครับติดสถานะกัดด้วยนะครับผมอ่าชิวความทนทานของกัดนะครับจะอยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนั่นเองนะ ถัดมานะครับผมจะมีการติดสถานะฝ่าวิกฤตป้องกันนะครับผมอัตราลดความเสียหายของฝ่าวิกฤตป้องกันจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งชนิดนะครับมีการติดสถานะสร้างความต้านทานกับดักด้วยนะครับผมตรงนี้จะติดอยู่ที่ สามสิบ วิด้วยกันนะก็ถือว่านานมากนะครับผมนานสุดแล้วนะต่อมานะครับผมพื้นที่ศัตรูจะติดสถานะกับดักอยู่สองอย่างนะครับหนึ่งเลยคือโจมตีบีมและสองจะเป็นโจมตีวัตถุนะจะถูกยกเลิกนะครับทั้งบีมทั้งวัตถุเลยและก็จะโดนความเสียหายเข้าไปแทนนะครับผมความเสียหายนะจะอยู่ที่ ห้าแสน หน่วยนะครับแล้วก็จำนวนในการวางกับดักจะอยู่ที่ชนิดละห้าครั้งนั่นเองครับ ถัดมาสกิลธรรมดาที่สองนะครับ ชื่อว่า Beam Saber แบบโจมตีต่อเนื่องนะครับ โจมตีทุกตัวลำแสง beam โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โจมตีแบบ chain ความรุนแรงของ chain จะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับ โจมตีตรงตัว โจมตีทะลุความต้านทานสภาวะผิดปกติด้วยนะ มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะลดพลังป้องกันลำแสง beam ลดพลังป้องกันธาตุวัตถุนะครับ อัตราในการลดตรงนี้จะให้อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะ แล้วก็มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะ ที่จะโดนดาวค่าป้องกันลำแสง beam แบบ chain และดาวค่าป้องกันธาตุวัตถุแบบ chain นะครับ อัตราในการลดนะ เริ่มแรกเลยจะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หน่วยครับ และจะไปต่ออีก หนึ่ง หน่วยต่อ หนึ่ง chain นั่นเอง ต่อมานะครับผมมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะ ที่จะทำลายยุทโธปกรณ์ในเล็บโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ พื้นที่ศัตรูนะครับผมจะมีการติดกับดักอยู่ สอง อย่างนะครับผมหนึ่งเลยคือการโจมตีทุกตัวนะ ก็จะถูกดาวพลังโจมตีลำแสง beam แบบ chain นะครับสองอ่ากับดักท่าไม้ตายนะครับเออก็จะโดนยกเลิกเช่นเดียวกัน และจะเป็นการดาวพลังโจมตีธาตุวัตถุแบบ chain นะครับ ค่าตั้งต้นในการดาวอันนี้จะเหมือนกันเป๊ะนะ ก็อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หน่วย แล้วก็จะไปต่ออีกหนึ่งหน่วยต่อหนึ่ง chain เหมือนกันนะ อันนี้ใช้ตัวเดียวกันนะครับผม ทั้งสองกับดักนี้นะครับผมจะติดไว้อยู่ที่ สามสิบ ครั้งด้วยกันนะ อ่า เลขศูนย์มันตกท้ายอยู่ตรงนี้นะครับ เออ เลขสามมันอยู่ข้างบนนั่นเอง ถัดมาสกิลธรรมดาที่สามนะครับ มีชื่อว่า Discharge Mode Rifle แบบรวมตัวนะครับ โจมตีทุกตัวลำแสง beam โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีแบบ chain ความรุนแรงของ chain จะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain โจมตีตรงตัว โจมตีทะลุความต้านทานสภาวะผิดปกติด้วยนะครับ มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะลดความแม่นยำ ลดว่องไว ลดหลบหลีกนะครับผม อ่ะ อัตราในการลดเนี่ยเขาจะลดไปอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีโอกาสติด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันที่จะดาวความว่องไวแบบ chain นะครับ ดาวความแม่นยำแบบ chain และดาวการหลบหลีกแบบ chain ให้ด้วยนะครับ ค่าตั้งต้นในการดาวเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า หน่วยนะครับ แล้วจะไปต่ออีก หนึ่ง หน่วยต่อ หนึ่ง chain นั่นเองนะ แล้วก็มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะถูกมอบสภาวะเสียงรบกวนใส่เข้าไปนะ อ่า เรื่องของเสียงรบกวนนะครับ ก็จะโดนไปอยู่ที่ สิบห้า ครั้งนั่นเองนะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำลายยุทโธปกรณ์ในเล็บโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับผม ส่วนตัวเองนะครับผมจะมีการรักษาสภาวะผิดปกติด้วยนะครับ ถัดมาจะเป็นสกิลธรรมดาที่สี่นะครับ มีชื่อว่า Discharge Mode Rifle แบบกระจายนะครับ โจมตีทุกตัวลำแสง beam โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีแบบ chain ความรุนแรงของ chain ยังเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง chain นะ โจมตีตรงตัว โจมตีทะลุความต้านทานสภาวะผิดปกตินะ มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะติดสถานะทำลายยุทโธปกรณ์ในเล็บโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะล้างป้องกันลำแสง beam นะครับ ล้างเพิ่มค่าป้องกันธาตุวัตถุด้วย ล้างอัพค่าป้องกันลำแสงบีมแบบ chain ล้างอัพค่าป้องกันธาตุวัตถุแบบ chain นะ แล้วก็ล้างฝ่าวิกฤตนะครับ ทั้งสามตัวเลย ฝ่าวิกฤตโจมตี ฝ่าวิกฤตป้องกัน และฝ่าวิกฤตฟื้นฟูนะครับ อันนี้คือทุกอย่าง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่จะล้างไอ้พวก buff ป้องกันนะครับ เออ ล้างหมดเลยนะอ่ะต่อมานะครับผม พื้นที่ศัตรูนะครับ มีการติดกับดักอยู่สองอย่างนะครับผม หนึ่งเลยคือโจมตี beam นะครับผม สองก็จะเป็นการโจมตีวัตถุนั่นเองนะ ทั้งสองตัวนี้จะโดนยกเลิกนะ แล้วก็จะติดสถานะความเสียหายเข้าไปแทนนะครับผม ความเสียหายเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน หน่วยนะครับ แล้วก็กับดักจะโดนวางไว้ สามสิบ ครั้งในแต่ละชนิดนะครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของท่าไม้ตายนะ มีชื่อว่า Discharge System นะครับ โจมตีทุกตัวลำแสงบีมติดชะงัก โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีแบบ chain ความรุนแรงจะเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะ โจมตีตรงตัว โจมตีทะลุความต้านทานสภาวะผิดปกติด้วยนะครับ มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำการล้างยุทโธปกรณ์ในเว็บโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกไปนะครับผม ต่อมา อ่ะ อันนี้ผมตัดให้เลยนะ อ่า โอเค ตรงนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของ skill เสกนะครับผม อ่ะ ศัตรูทุกตัวนะจะถูกเสกนะครับผม โอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่จะทะลุความต้านทานสภาวะผิดปกติ มอบสภาวะเสียงรบกวนนะครับ อ่า ผลกระทบนะ ก็คือจะโดนอยู่ที่ ยี่สิบ ครั้งนั่นเองนะ แล้วก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ล้าง ล้างแยกออกไปให้นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ล้างบล็อกศูนย์ความเสียหายทั้ง beam ทั้งวัตถุนะครับผม ล้างกำแพงเหล็กด้วยนะ แล้วก็ อันนี้มาแปลกนะครับ มีการรักษาสภาวะผิดปกติให้ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับผม อ่ะ อันนี้มันเป็นการแก้ทางนะครับผม เออ แก้ทางใส่ฝั่งตรงข้ามนะ ในกรณีที่คุณเจอ mobile suit ที่มีการติดสถานะฝ่าวิกฤตนั่นเองนะครับ อ่ะ ต่อมานะตัวเองนะครับผมจะมีการรักษาสภาวะผิดปกติให้กับตัวเองด้วยนะครับ ต่อมาเราจะมาพูดถึงท่าไม้ตาย Lethal นะครับผมมีชื่อว่าปลดปล่อย อาร์ จี System นะ เงื่อนไขในการใช้นะครับผมก็คือพวกพวกเนี่ยจะต้องมีการสะสม chain ให้ได้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ chain นะครับท่านี้จึงจะเกิดนั่นเอง โจมตีทุกตัวนะครับผมธาตุวัตถุติดชะงักโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีแบบ chain นะ ความรุนแรงของ chain จะอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะ โจมตีตรงตัวมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะลดพลังป้องกันลำแสงบีมลดพลังป้องกันธาตุวัตถุนะครับ อัตราในการลด เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม อ่า ต่อมาลดความแม่นยำนะ ลดว่องไว ลดอัตราการหลบหลีกนะครับ อันนี้ก็ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออ เอาเรื่องเลยเต็มที่นะ ต่อมานะครับผม ดาวค่าป้องกันลำแสงบีมแบบ chain ดาวค่าป้องกันธาตุวัตถุแบบ chain นะครับ ค่าตั้งต้นในการดาวจะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หน่วยนะ แล้วจะไปต่ออีก หนึ่ง หน่วยต่อหนึ่ง chain นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับผมศัตรูทุกตัวนะอันนี้จะติดสถานะเสกเหมือนกันนะครับผมก็โอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันครับอ่าฝ่าทะลวงความต้านทานสภาวะผิดปกตินะครับผมจะโดนมอบสภาวะเพิ่มค่าพลังไม่ได้นะและล้างเพิ่มค่าป้องกันสภาวะลดค่าพลังด้วยนะครับผมต่อมานะครับผมตัวเองนะจะมีการสร้างความต้านทานกับดักด้วยนะครับอันนี้จะติดไว้ให้สามสิบวิด้วยกันนะครับผมเออเขาจะได้ไปต่ออีกสามสิบวินั่นเองนะครับผมแล้วก็มีการรักษาสภาวะผิดปกตินะและชาร์จ อี เอ็น ด้วยนะครับอัตราในการชาร์จ อี เอ็น เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ เรามาสรุปกันนะครับผมเอาเรื่องของ skill กันก่อนละกันนะครับเอ่อ Build Strike Cosmos นะเรื่องของ skill นะครับผมตัวนี้นะเอาอย่างแรกนะครับผมเราแทบจะไม่ได้เห็นท่า Lethal เขาเลยนะเพราะอะไร นี่เลยครับเริ่มแรกนะอันนี้ผมจะพูดในเรื่องของการปฏิบัติในการเล่นเกมนะครับผมเออ ไอตอนที่มันลงสนามนะครับอย่างแรกเลยมันจะเล่นสถานะกับดักนะครับผมกับดักความเสียหาย beam แล้วก็กับดักความเสียหายวัตถุนะ มันจะติดอยู่ทั้งหมดอย่างละห้าลูกนะครับห้าครั้งนั่นเองนะเออครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะโดนอยู่ที่ ห้าแสน หน่วยนะครับ อ่าความเสียหายโจมตี beam โดนห้าลูกไปแล้วด่านแรกอ่ะคุณต้องผ่านตรงนี้ให้มันได้ก่อนนะเมื่อคุณเจอ Build Strike Cosmos นะครับเออต้องผ่านด่านนี้ให้ได้ก่อนนะครับผมเพราะฉะนั้นทีมฝั่งตรงข้ามนะครับผมถ้าหากว่าไม่ใช่ทีมที่มีการต้านกับดักแบบห้าตัวเป๊ะๆนะครับ บอกได้เลยครับปิวไอตัวเนี้ยปิวแน่ๆนะครับผมเออมันมันปิวตั้งแต่เจอสถานะกับดักเรียบร้อยแล้วนะครับเออโดนไปห้าแสนหน่วยแล้วนะอันนี้คือสิ่งที่เจอนะครับผมเราแทบจะไม่ได้เห็นเขาออกท่าอะไรมากหรอกเราโดนแค่กับดัก skill ขณะเริ่มต่อสู้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะต่อมานะครับผมในกรณีที่คุณผ่านนะครับเพราะว่าคุณมีการต้านกับดักอยู่นะครับผมเออคุณผ่านจุดนี้ไปนะอ่ะถัดมาเนี่ย skill ธรรมดาที่สี่นะครับอันนี้คุณไม่ต้องซีเรียสนะเออที่ว่ามันมีพื้นที่เอ่อติดสถานะกับดักโจมตี beam ความเสียหายโจมตีวัตถุความเสียหายเหมือนกับ skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับระบบมันจะอ้างอิงว่าอันไหนแรงมันจะเอาอันนั้นคงสถานะไว้นะครับเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องซีเรียสนะว่าไอเนี่ยมันจะทับซ้อนกันนะครับมันจะเลือกอันที่แรงที่สุดมาก่อนนะครับเอ่อเมื่ออันที่แรงที่สุดเนี่ยมันหายไปแล้วไอตัวรองลงมาเดี๋ยวมันค่อยติดตั้งให้อีกทีนึงนะครับผมอันนี้ก็จะโดนสามสิบครั้งเหมือนกันนะครับตรงนี้นะโดนสามสิบครั้งเหมือนกันนะครับผมเออแต่มันเบาลงอ่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับอันนี้เราอาจจะฮิวทันนะอ่า ตรงนี้นะครับผมอ่ะต่อมานะครับมันจะเป็นสิ่งที่คุณแทบจะไม่ได้เห็นแล้วนะครับผมอันเนี้ยคุณแทบจะไม่ได้เห็นเลยก็คือเรื่องของการใช้ท่าไม้ตายแล้วก็ใช้ท่า Lethal นั่นเองนะครับตรงท่าไม้ตายนะครับผมอันนี้เดี๋ยวเอาให้ดูเลยแล้วกันนะอ่ะ จะได้เห็นกันนะครับ เดี๋ยวนะขอกด ปึ๊บ เนี่ยอยากให้ดูท่า action นะครับ ท่าไม้ตายของเขานะครับผมจะเห็นว่า เขาเสกลงไปก่อนนะแล้วค่อยออกไปโจมตีนะครับเอออันนี้คือขั้นตอนของเขานะ เสกใส่ก่อนแล้วค่อยออกไปโจมตีนะครับ อ่าโอเคนะครับผมศัตรูทุกตัวจะถูกเสกก่อนนะมีการติดสถานะเสียงรบกวนนะครับผมล้างบล็อกศูนย์ความเสียหายทั้งบินทั้งวัตถุนะล้างร่างแยกนะล้างกำแพงเหล็กนะครับแล้วก็มีการรักษาสภาวะผิดปกติให้นะครับผมอันนี้จะเน้นไปในเรื่องของมอบสภาวะเสียงรบกวนนะครับผมอ่ะก็ไม่ใช่แต่เฉพาะว่าใส่เสียงรบกวนแล้ว mobile suit มันมีการโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าทำลายโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับเอออันนี้ให้สังเกตเลยนะว่าตัวเนี้ยถ้าหากว่ามองแค่ท่าไม้ตายนะครับมันจะเอาไป combo กับ mobile suit ที่มีสถานะเคาน์เตอร์หลบหลีกนั่นเองนะครับผมผมก็ไม่รู้แหละว่าในอนาคตมันจะมีเรื่องของเคาน์เตอร์หลบหลีกเข้ามาด้วยหรือเปล่านะครับเอออันนี้ให้มองกันไว้นะต่อมานะครับผมถ้าหากว่าคุณไม่มี mobile suit ที่มีสถานะตั้งกับดักครบห้าตัวรวมถึง เอ็ม เอ ด้วยนะครับท่านี้คุณไม่มีทางได้เห็นไอ้เจ้าคอสมอสมันใช้แน่นอนเออก็คือท่าไม้ตาย Lethal นั่นเองนะครับผมอันเนี้ยมันจะมีเงื่อนไขอยู่ว่าต้องให้บล็อกทั้งหมดนะมีการสะสม chain อยู่ที่สองร้อยห้าสิบ chain นะครับผมท่านี้มันจึงจะเกิดนะครับจุดประสงค์ของท่า Lethal นี้อันนี้เห็นชัดเจนมากๆนะก็คือดาวครับดาวมันทุกอย่างอ่า ดาวมันทุกอย่างเลยนะครับผมเริ่มแรกนะจะเป็นเรื่องของการดาวค่าป้องกันนะครับมันไปอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วตรงเนี้ยป้องกันไม่ได้ด้วยนะเพราะว่ามันมีสถานะเสกนะครับเสกมอบสภาวะเพิ่มค่าพลังไม่ได้นะครับผมอ่าต่อให้คุณมีโล่ป้องกันใช่ไหมเออเพิ่มค่าป้องกันสภาวะลดค่าพลังมันก็จะโดนล้างอยู่ดีนะครับโอกาสติดคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะตรงนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นคุณหลบท่านี้ไม่ได้ครับอ่าหลบท่านี้ไม่ได้จริงๆเรากลับมาพูดในการดาวกันต่อนะครับผมลดพลังป้องกันลดแม่นยำลดว่องไวลดหลบหลีกนะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างนะครับผมแล้วก็มีการดาวค่าป้องกันแบบเชนด้วยนะอันนี้โคตรโหดบอกได้เลยว่าโหดมากๆนะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หน่วยนะครับถ้า Build Strike Cosmos ตัวนี้ออกท่านี้ขึ้นมาเมื่อไหร่นะโคตรนิ่มผมบอกเลยว่าโคตรนิ่มบวกกับว่าบังเอิญนะใช้คำว่าบังเอิญนะครับทีมของคุณเนี่ยมี mobile suit ที่โจมตีทะลวงป้องกันนะครับผมเตรียมตัวเลยครับ แทบจะไม่มีอะไรป้องกันแล้วนะเออโดนจับแก้มทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับผมเออล่างเนื้อเต็มๆนะครับมีแต่ เอช พี เท่านั้นที่จะปกป้องคุณได้นะครับเออถ้าหากว่าเจอท่านี้นั่นเองนะโอเคนะครับผมอ่ะแล้วก็ตรงนี้นะครับเมื่อเขาลดไปแล้วนะเขาจะมีการสร้างความต้านทานกับดักด้วยนะครับผมอ่ะ ไอ้เรื่องของการสร้างความต้านทานกับดักอันนี้ผมยังไม่เห็นนะ ยังไม่เห็นในรายงานนะครับว่ามันใช้ก่อนแล้วค่อยใช้ท่าใส่ศัตรูหรือใช้ทีหลังนะครับ อันนี้ผมตอบไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวต้องไปดูกันอีกทีนะว่าไอ้การสร้างความต้านทานกับดักอันเนี้ยมันจะเป็นการการันตีว่า Build Strike Cosmos เนี่ยใช้ท่าไม้ตาย Lethal ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับอ่าเสร็จแล้วมีการรักษาสภาวะผิดปกติให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ชาร์จ อี เอ็น ให้กับตัวเองด้วย นั่นหมายความว่าไอ้ตัวนี้ใช้ท่า Lethal มานะครับผมชาร์จ อี เอ็น ให้กับตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วตัวเองติดสถานะต้านกับดักด้วยนะครับผมในท่า Lethal เนาะเออเขาก็จะมาเล่นท่าไม้ตายนะครับผมซึ่งท่าไม้ตายเนี่ย ก็ไม่ให้ฝั่งตรงข้ามอ่ะโจมตีโดนนะครับ อันนี้มันชัดเลยนะอ่าเจอคอสมอสนะครับแล้วคุณสามารถที่จะทำให้ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันไปถึงท่าไม้ตายแล้วก็ไปถึงท่า Lethal ได้นี่บอกได้เลยว่าทีมคุณหนามากๆนะครับอึดในระดับหนึ่งเลยนั่นแหละนะครับผมตัวนี้ออกมาเพื่อแก้ทาง mobile suit ประเภทป้องกันนั่นเองนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้ mobile suit ห้าดาวสองตัวนะครับผมก็จะมีไฮเปอร์เลียนนะครับแล้วก็ New Gundam Heavy Weapon นะอ่าที่เขาออกมาก่อนเจ้า Build Strike Cosmos นะครับตัวนี้ออกมาแก้ทางนั่นเองนะในเรื่องของท่าไม้ตายและท่า Lethal นะครับแต่ถ้าหากว่าเป็น mobile suit ทั่วไปสิ่งที่คุณจะเจอครับก็คือ skill ขณะเริ่มต่อสู้ครับคุณไปตั้งแต่ skill ขณะเริ่มต่อสู้แล้วตุยไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะอ่ายกเว้นว่าคุณเจอไฮเปอร์เลียนกับเจอ New Heavy Weapon นะครับสายป้องกันนะอันนี้อาจจะมีโอกาสได้เห็นการใช้ท่าไม้ตายแล้วก็ใช้ท่าไม้ตาย Lethal นั่นเองนะครับผมส่วนเรื่องการปรับแต่งของตัวนี้นะครับก็บอกได้เลยว่ามันไม่ใช่ตัว damage นะครับมันเป็นตัวลดสถานะฝั่งตรงข้ามนะครับลดสถานะในเรื่องของการป้องกันนั่นเองนะครับผมทุกรูปแบบเลยนะอย่างที่บอกไปว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ลด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ในรูปแบบ chain นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ใช่ตัว damage นะครับที่มันทำ damage ได้เพราะว่ามันมีสถานะกับดักนะครับผมให้เข้าใจกันตรงนี้ด้วยนะอ่า part เสริมที่คุณจะต้องใส่นะครับก็จะเน้นไปในเรื่องของค่าว่องไวแล้วก็ค่าป้องกันนะครับและ เอช พี นั่นเองนะครับผมก็จะมีอยู่สามอย่างนะที่ผมจะแนะนำนะครับผมโอเคครับถ้าหากว่าใครกดตัวนี้ได้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมตัวนี้กับดักแรงมากนะแล้วก็ลดป้องกันฝั่งตรงข้ามได้แบบสุดติงสุดแล้วณปัจจุบันนี้นะครับผมโอเคครับผมถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับขอให้มีความสุขกับเกมครับ